ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aomzin Cooking World มื้อนี้สิพาเฮ็ดอ่อมเนื้อเด้อพี่น้อง เนื้อวากิว ได้เนื้อวากิวมานะคะ มันลดราคาพอดี ถูกมากประมาณ 160 บาทเอง ส่วนนี้ก็เป็นส่วนท็อปลอย ก็จะเป็นส่วนเนื้อติดชายโครงจะมีไขมัน แซ่บมาดูกันเลยจ้ะ พริกแกงก็จะมีตะไคร้ พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง ผักก็ตามชอบเลยนะคะ มีผักอีเลิศอีตู ผักชีลาว พริกหอม ต้นหอม มะเขือพวง มะเขือเปราะ เริ่มโขลกพริกก็ใส่ตะไคร้กับพริกโขลกให้พอหยาบๆนะคะ พริกแกงอีสานเนี่ยจะโขลกพอหยาบๆ หรือภาษาอีสานเรียกว่าโคโลเคเลนั่นเอง พอเริ่มละเอียดแบบนี้นะคะ พอหยาบๆแบบนี้ก็ใส่กระเทียมลงไปโขลก พอกระเทียมละเอียดดีแล้วก็จะใส่หอมแดงลงไปประมาณนี้ค่ะ โขลกแค่พอเข้ากัน หยาบได้ที่นะคะ ก็จะไม่เนียนเหมือนพริกแกงทางภาคกลางนะคะ แบบนี้เราก็จะได้ที่แล้วนะคะ แกงอ่อมก็จะเป็นแกงคล้ายๆแกงป่าของทางภาคกลางนะคะ ก็จะเป็นแกงที่มีเครื่องแกง มีใส่พริก แล้วก็ใส่ผักต่างๆ เนื้อสัตว์ก็ตามชอบเลย อันดับแรกก็ใช้พริกแกงลงไปคั่วให้หอม ใส่ใบมะกรูด พริกสดลงไปนะคะ ใครชอบจริงๆ ใครชอบเผ็ดมากก็เติมลงไปได้ แล้วก็ใส่เนื้อลงไป จริงๆ ใครชอบเนื้อให้มันมีเดียมแร หรือให้มันแบบกึ่งสุกกึ่งดิบก็ใส่ทีหลังได้ แต่ออมชอบให้เนื้อสุกไปเลยนะคะ ก็เอามาทำแบบนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะ ลองปรับใช้ได้จ้า ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า อันนี้เป็นน้ำปลาร้าดิบนะคะ ใส่ 3 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ แล้วก็เติมเกลือนิดหน่อย แล้วก็คั่วๆคนให้เข้ากัน กลิ่นหอมมากเลย เนื้อส่วนนี้ก็จะมีความติดมันนิดๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปแกงเดือดเราก็ใส่มะเขือเปราะ มะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงนำไปบุบๆให้มันแตกก่อนนะคะ เขือพวงภาษาอีสานเอิ้นว่าบักแข้งเด้อจ้า รสดีเพิ่มความนัวสักหน่อยนะคะ สามารถเติมผงชูรสได้ถ้าใครชอบความนัวกว่านี้นะคะ พอมะเขือสุกแล้วก็ใส่ผักต่างๆที่เตรียมไว้ ใบชะพลู ผักชีลาว ใบแมงลัก ต้นหอม แล้วก็พอผักสุกเราก็โรยข้าวคั่วนะคะ ใส่หลังสุกเพราะเดี๋ยวข้าวจะอืดจ้า เป็นไงคะ แกงอ่อมแซ่บๆนัวๆ หอมๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ไปทานกันเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe ช่อง Aomzin Cooking World ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า